ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ
มันก็บ่หายเด้อเนาะ
ครับวันนี้จะไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติครับ ไปจังหวัดเลย คุณละครับทางจังหวัดเลยครับ อยู่เอราวัณครับ อาทิพา พี่พาน้องนี่ครับ
เอาอยู่ไกลกันบ่ยันกับอัน
ไปเที่ยวครับ ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ เที่ยว ครับอยู่ต้นเขาครับหนองบัวลำภูครับ เขาครับ ครับกำลังขึ้นเขาอยู่หนองบัวลำภูครับ กำลังเดินทางไปครับ จังหวัดอุดรครับ ตอนนี้อยู่เทิงเขาครับ ครับถึงหนองบัวลำภูครับ ครับเข้าเขต จังหวัดเลย เห็นภูเขาแล้วครับ จังหวัดเลยครับ ครับอำเภอนากลางครับ จังหวัด หนองบัวลำภูครับ อำเภอนากลาง ครับฮอดอำเภอนากลางครับ นี่อำเภอนากลางครับ ครับกับภูเขาเลี้ยงไล่ไปตามถนนนะครับ ครับกสิไปดีกสิอยู่ อำเภอ เอราวัณน ครับ พี่น้องอยู่หันครับเอราวัณครับ จังพ่อกันครับ ไปฮอดบ้านพี่น้องครับ พ่อกันอยู่หันครับ ครับฮอดแล้วครับ บ้านพี่น้องครับ
นี่เด็มันบ่ เออ ห่อเขาเก็บผ้ามาบอก
นี่มาถึงแล้วครับ ลงรถแล้ว
งับขา เป็นหยังอยู่ของเขาเราบ่เห็นได้กิน
โอ้มาฮอดพี่ตั้ง4:30
ตอนไหน
กินข้าวครับข้าวง่ายครับ มายามพี่ยามน้องครับ
ตาใครลูกเบิดแล้ว
พระเจ้าขนเขาอยู่หน้า ยังบ่ทันแล้ว
เก่งก็ว่าแม่เอาพักหลายๆ
เดี๋ยวพี่น้องยังบ่ทันเห็นอยู่ครับนี่
แต่เมื่อสิออกพรรษานั่น
ครับกินข้าวครับ
ที่
ข้าวง่าย
เลย
ข้าวง่ายสวย
เพราะว่ากระดูกทับเส้นบ่
ง่ายเงยดูทับเส้น
คันมันทับเส้นประสาทนี่คือกันเส้นประสาท
กินใจ
กระดูกมันยะมันทับไปนี่คันเฮาบ่
นี่เป็นป้าครับ
ต่อไปมันสิ
แต่ว่าคัน
คันเส้นประสาทตายนี่มันสิแย่
แต่ว่าเพิ่นว่า มันบ่ทันได้ถึงกับทับอีหลีนะมันเป็น
เราต้องถามข่าวถามข้าวกันอยู่
คาดว่าน่ะนะ คาดว่ากระดูกทับ อืม
แต่คันนวดหมายถึงว่ามันทับอยู่หม่องใดก็เขาบอกว่าขออยู่หม่องนั้น เพราะถ้า
ลาลงอย่างไรบ่สวบ
อ้าวชี้เขาครับ
มันบ่เข้า ไปแล้วบ่นี่ เอากล้องเข้าไปทางนั้นกล้องเข้าเพิ่นมานี่
พี่น้อง
จักแล้ว
สมมุติว่าขึ้นภูห้ามไป
ครับมาฮอดบ้านพี่น้องแล้วครับกะ
เดี๋ยว
สิบ่โดนครับปิดคลิปครับ
ไปผู้เลือกอะไกลเติบ
ครับพี่น้องครับมาถึงแล้วครับแล้วก็สิปิดคลิปครับ
ผู้เลือก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อโอกาสคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ